อ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองนะครับติด87อยู่2อาทิตย์เหรอพอผ่านปั๊บจบ100ภายใน2ชั่วโมง นั่นแหละฮะสำหรับใครที่ติด95อยู่นะครับเดี๋ยวมาลงการ80บอก80เล่นให้ดูแล้ว80อัดคลิปไปแล้วมี75 80 85 75กับ80เอาแอตตาตัวเดียวไปได้85ต้องเอาวิลเลียมไปด้วยนะครับทำคลิปไว้หมดแล้วครับทำคลิปไว้หมดแล้ววันนี้มาลอง85 75 80 85ผ่านไปหมดแล้ว วันนี้มาลองอะไร95วันนี้มาลอง95แอตตาตัวเดียวครับพลัง 89,000 นะครับ ก็โจมตี เท่านี้ยังไม่เอาเซตดูดเลือดไปนะลองดูลองไม่เอาเซตดูดเลือดไปก่อนเอาเซตแบบจัดหนักจัดเต็มอัตรา critical 82 damage cri 95นะครับอันนี้พลังลดลงมาหน่อยเพราะว่าใส่เป็น damage cri นะครับถ้าเกิดเอาใครไปตีบอสจริงๆเอาความหายเสียหาย critical กับ พร้อมตีบอส 10% เนี่ยเอา2อันนี้ไปดีกว่านะครับแต่ผมจะลองอันนี้ก่อน ขอบคุณท่านแน่นะครับสำหรับการส่งคลิปชั้น7 80มา เดี๋ยวไปลอง95วันนี้ก็ไปลอง95 95คนเดียวผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเอาวิลเลียมไปก็น่าจะผ่าน นะครับ ลองตัวเดียวดูลองตัวเดียวดู คนส่วนใหญ่ชอบติด85กับ95แต่85ผ่านง่ายมากเลยนะ ใช่85ถ้าทำตามคลิปพี่อยากผ่านง่ายแน่นอนเพราะว่าวิลเลียมมันลดถ้าใครมีวิลเลียมนะถ้าใครมีวิลเลียม เดี๋ยวแอตตาปั่นไปก่อน เดี๋ยวรอให้มันตีมาโอ้ย โอ้ยตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่สวย เฮ้ยอย่างนี้ก็น่าจะผ่านง่ายๆมั้ง เพราะลูกน้อง เอาแบบ ulti ทีเดียวให้บอสตุยอ่ะ ก็ไม่น่ายากไม่น่ายาก ปั๊บไปเลย ตีมา สบายสบายตีมา ตีมันเลย ตีมันเลย ulti เอาอย่างตายไหม โอ้ยเกือบตุย ถึงเวลาแล้ว ยังมี buff โล่อยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย ตุยเหรอ เฮ้ยถามจริงตุยเหรอวะ ทำไมเนี่ยแปลว่าเราต้องปั่น wave 2มีแม่มดจะง่ายขึ้นเยอะใช่ใช่ใช่มีแม่มดก็คือเอา2ตัวเนี่ยผ่านฉลุย ลองใหม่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  เดี๋ยวค่อยปั่นเดี๋ยวค่อยปั่นไปก่อน ปั่นธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวค่อยปั่นตอน มัน ulti turn 2จะได้เพิ่มพลังป้องกัน เฮ้ยหรือเราควรเพิ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยวะ เฮ้ยเราควรเพิ่มตั้งแต่ตอนแรกดิ โอเคมันยังไม่ ulti อันนี้อาจจะ 40% แล้วแปลว่าเราทำถูกต้องครับ ไปครับตรงโอ้โห แล้วแม่งติดดึงดูดเนี่ย ฟาดธรรมดาไปโอ้โหฟาดธรรมดาครึ่งหลอด ulti มาตายไหม เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ อยู่ อย่าเพิ่งตายนะเว้ย เฮ้ยไม่ตายว่ะโอ้ไม่ได้ปั่นอีก ติดดึงดูดอีกเหรอ ติดใบโอ้โห อ๋ออย่างนี้ต้องรีจนกว่าจะไม่ติดใบอย่างนั้น ขอลองใหม่ขอลองอีกที แม่ได้เลยได้เลยมาด่านนี้ได้เลย ช็อต feel จัดดีแล้วคลิปจะได้นานๆ คลิปจะได้นานๆไม่จบไว เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันว่าแอตตาตัวเดียวมันจะผ่านได้หรือเปล่า ลองดู มา อ๋อมีวิธีหนึ่งเว้ย ulti ตั้งแต่ turn แรกเลยเดี๋ยวลองดูเฮ้ยตีซ้ำๆสวย เราติดใบไปแล้วนะ โอ้โหเข้า40%พอดี ปลาตัวนี้ตายไปก่อน ลดแรง ปึ๊บโอเคไม่ตาย ไม่ตายแต่เราจะตาย turn หน้าโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆเติบโต แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เซต ใช้เซตในนี้ได้อยู่นี่ ใช้เซตดูดเลือด ผมโดน3ทีแอตตาผมตายเลย <laughs> เอาเรื่อง มา ลองใหม่ลองใหม่ลองไปเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องมีหนทางอ่ะ มันต้องมีหนทางอ่ะแอตตาตัวเดียวผ่าน มันไม่ตีเลยว่ะ นี่ไงล่ะ ติดป้ายนะ เฮ double turn ตีมารับแรงกระแทก ตีมารับแรงกระแทก40ไปยังไม่40ยังไม่40ก็ฟันเบา ปั๊บตีมา ตีมา ปั่นไม่ได้ปั่นด้วย โอ้ฟาดไปไม่ตายด้วยโอเคจบ อย่างนี้ GG ลองเรื่อยๆลองเรื่อยๆ สนุกดีวะ <laughs> สนุกดีวะ มันขึ้นอยู่กับดวงฝั่งนู้นด้วยว่ามันจะตีตอน turn ไหนมันจะติด buff ติดเราต้านสถานะ ผิดปกติมันติดบ้าอยู่เนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย ปั๊บ เออ โอเค40ยัง ไม่40ว่ะ ติดดึงดูดไหมเนี่ยเอ้ยตายไหมเฮ้ยตายเลยเหรอ ออกเข้าใหม่ใบหายเลยครับ จริงเหรอออกเข้าใหม่ใบหาย ทำไงวะออกเข้าใหม่ หมายถึงว่าอ๋อถ้าติดใบให้ออกเข้าใหม่ใช่ไหม หรือเปล่าวะ ใช่ป่าว ทีนี้เราลองอันติดูก่อนดิ ติดดึงดูดเป็นยังไง จะใช้ skill ไม่ใบมา โอเคไม่ติดใบละ โอเคโอเคนี่ไง อุ้ยมันไม่ตายว่ะ เฮ้ยถ้ามันตายนี่มีลุ้นนะเนี่ย แต่เราเพิ่มป้องกันละยังไหว ปัดตายไหมไม่ตายว่ะ ออกเข้าใหม่ครับเข้าหายไงเพราะว่า <laughs> เริ่มใหม่เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเกิด8 นาทีแล้วมันยังผ่านไม่ได้เดี๋ยวเอาวิลเลียมมาช่วย เดี๋ยววิลเลียมมาช่วยวิลเลียมมาช่วยน่าจะผ่านอยู่เบิ้ง เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยแปลว่าเรารู้ละมาถึงต้อง ulti ใส่บอสก่อนบอสจะได้ไม่ใบ้เราแล้วก็รอปั่นให้ฝั่งนู้นตายให้หมดถ้าวิลเลียมมายังไงก็ผ่านเพราะว่าวิลเลียมมัน buff พลังโจมตีให้แอตตา โอเคเนี่ยมันไม่ติดใบถ้าเกิด ulti ไปก่อนติดดึงดูดเนี่ย ใช่ป่ะ หัวอ่ะอันนี้ 40% มาดีแล้วเราก็ได้ปั่น ทีนี้ปั่นก็ต้องลุ้นให้มันติดเข้าเยอะๆโอ้มันไม่ตายว่ะ damage ยังไม่พอว่ะ damage ไม่พอ damage โอเค มาไม่ไหวละวิลเลียมแล้ว อ่ะวิลเลียมผ่านแน่นอนเชื่ออย่างนั้น เชื่ออย่างนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยครับน้องก้าวมาร์กนะครับอารมณ์จอเป็นหนึ่งทีแจ่มไหมครับน้องเป็นหนึ่งดอกมาดูวิลเลียมถ้ามีวิลเลียมจะเป็นยังไงตีวิลเลียมตายก่อนเลย ลดแรงกระแทกดีไหมเนี่ยหรือ buff เลย ลดแรงกระแทกก่อน จึ๊บ ฮิว ฮิว แอตตาโดนดึงดูด อย่าตีวิลเลียมก็พอเนี่ย ปึ๊บ อันนี้น่าจะได้ละ โอ้ยวิลเลียมไม่ตายด้วยว่ะโคตรเอาเรื่องอ่ะ โคตรเอาเรื่องอ่ะ ตีแอตตาแอตตาเข้าสู่สถานะพอดีแล้วก็ปั่น เนี่ยน่าจะแตกนะแตกไปหนึ่งเพราะว่าวิลเลียม buff พลังโจมตีให้ ไม่เงี้ยตีธรรมดา เฮ้ยฮิวอ่ะ ว่ะ ulti ใส่ใคร ulti ใส่วิลเลียมโอ้โหว่าอะไรจะดีขนาดนี้ไปแอตตาไปยังไม่ตายว่ะ เฮ้ย ถามจริง โอ้พี่กี้โฟเราดีมากแล้วนะโฟเราดีมากแล้วนะ เฮ้ยวิลเลียมไม่ผ่านหรอวะถามจริง buff บัญชีจะมาตอนไหนพี่ buff บัญชีคืออะไรวะ เอาวานเนซ่ามา buff def เลย ไอเดี๋ยวค่อย ไอเล่นแบบเดิมก่อน น่าจะโอเคอยู่ ขอแค่มันอยากตีวิลเลียมก่อน แล้วก็ปั่น ถ้าลอยตัวใช่แต่ว่าพี่จะใช้ตัวให้น้อยที่สุดไงเพราะว่าทำคอนเทนต์เนี่ย get ไหม get เรื่องทำคอนเทนต์ไหม เพราะเราทำมาตลอดอะ เราจะใช้ไอต้าตัวเดียวในการผ่าน ตีไหม ตีมา ไม่ไหวแล้วประสานได้ไหม ติด stun ไหมเฮ้ยต้านสถานะผิดปกติเรื่อง เตะต้นไม้ได้ไหม เตะต้ามาติดใบนะต้า โดนตีอีก ฟาด ฟาดลดน้อยเนี่ยเฮ้ย ผมมัน buff ต้านทานความเสียหายนี่มันโหดจัดเลยนะเอาชาร์ลอตมาก็น่าจะ work เอาแล้วไหมเราพูดตอนแรกว่าเราวิลเลียมมาเราจะชนะ ต้องเอาชาร์ลอตแล้วล่ะต้องใช้3ตัวเนี่ย อันนี้ น่าสนใจน่าสนใจ เคสนี้น่าสนใจมาถึงประสานไปก่อนเลยนะ ulti แหละ work สุด โอ้โดนใบ ปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้ปั่นสักที ต้องปั่นก่อนนะแอตตาต้องปั่นก่อนเข้าสู่สถานะ โอ้โหไม่ได้ปั่นสักที มันจะเบานะครับถ้าตัวเองไม่ได้ปั่น อันนี้ก็ไม่น่าผ่าน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องเอาชาร์ลอตมาถูกไหม น่าสนใจ แปลว่า E95 เนี่ยผ่านยากมาก แต่ตอนแรกเราเหมือนจะผ่านนะแต่ว่า damage เราไม่พอ โอ้ฮิวกันไปฮิวกันมาฮิวกันไปฮิวกันมา เราได้ปั่นแล้วเราได้ปั่นก่อนเพิ่มพลังป้องกัน ถึกมาก แต่รู้สึกว่ามันจะอยู่แค่2 turn มั้งไอ้พลังป้องกัน ต้องลุ้นให้แบบ ตีไป ไอ้นี่ buff ป้องกันยังอยู่ไหมเนี่ย buff ป้องกันไม่น่าจะอยู่แล้วมั้ง buff ป้องกันไม่อยู่แล้ว มันต้องได้ปั่นก่อนอ่ะมันถึงจะแรง ตายสอง อ่ะ buff อ่ะอย่างนี้สวย คิดว่าตายไหม ไม่ตายด้วย ต้องลุ้นให้อันเนี้ยมันตีโอ้โห กำลังจะบอกว่าต้องลุ้นให้มันตีแค่วิลเลียมตัวเดียวแล้วก็แอตตาอย่างเงี้ยผ่านได้แต่ว่ามันยังไม่ผ่านเว้ย มันต้องลุ้นดวงด้วยเพราะฉะนั้นเอาชาลอตไหนชาลอตแดงมาตีตายใช่ไหม อยู่ไหนวะ รู้สึกชาลอตเราจะได้การ์ดมันมาด้วยนะวิกกี้นี้ อ่ะ ชาลอตหายวะ เอ๊ะ เพิ่งได้การ์ดมาเลยเนี่ย จริง ชาลอตมาด้วย
この程
ต้องใช้3ตัวแล้วเนี่ย จริงๆวิกกี้เนี่ยถ้าเกิดมันตีแค่วิลเลียมเราก็ผ่านแล้วเพราะว่าเลือดมันเหลือนิดเดียว อันนี้ก็ต้องลุ้นให้ชาลอตไม่ตายไม่ตุย ชาลอตตีตาไปก่อนเลยดีกว่า จูเลียสใส่ของไงดีครับมันแล้วแต่ ถ้าเจอทีมโหดมากๆก็ต้องใส่ป้องกันต้านคีด้วย ให้จูเลียสเรายืนไหว หรือไม่ก็ถ้าจูเลียสเราเปิดไวกว่าถ้าจูเลียสเราเปิดไวกว่าก็เน้นโจมตีไปเลย มันแล้วแต่จูเลียสทำของได้หลากหลาย ฟันแรงชิบหาย โอ้ชาร์ลอตถึกเหมือนกันนะเนี่ย ตีใส่แอตตาสิ ตีใส่แอตตา โอ้โหตีโคตรแรง ชาร์ลอตไม่มี skill 2อีก โอ้โห ไหวไหมพอคุณไหวไหม โอ้โห ulti ใส่ใคร ยอดเยี่ยม นานหน่อยนะคลิปนี้ ยอดเยี่ยมจริงๆ
この程度の戦いで私を破る。
สวัสดีครับผมน้องฮาเล่สวัสดีครับ <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวแอตตาพลัง100,000เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะ แปลว่าเดี๋ยวนะ แปะไปก่อนแล้วกัน จริงๆไม่ต้องลด damage ก็ได้ buff ให้แอตตาอย่างเดียวเลย อยากให้มันตีแอตตาเยอะๆ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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  ชาลอตยืนผิดที่ไม่เป็นไร ลดพลังโจมตี เออ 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 ปิ้ง แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็น่าจะชนะอยู่ นี่แน่ นี่แน่ อันติแซต้า สวยโลน โอ้โหแต่ว่าเลือดมันก็ยังไม่ 40% อยู่ดีป้องกันหนาจัด โดนใบอยู่ดีนี่ เนี่ยน่าจะได้ละอันนี้น่าจะได้ละ โอ้โหแต่มัน ปั๊บหาย ทีนี้หาย ทีตีตาหาย ต้องอย่างอื่นแล้วล่ะ ด่านนี้ผมเอาแม่ชีมาเผา อ๋อโอเคไม่พี่อยากจะแบบว่า one hit kill boss เนี่ย เดี๋ยวนะหา combo ที่เข้ากันได้ก่อน
この程度。
ชาลอตยังไม่ต้อง skill 2จนกว่าแอตตาจะเลือด 40% แล้วกัน ก็ลุ้นอย่าให้ชาลอตตาย ก็ลุ้นอย่าให้ชาลอตตาย ชาลอตตีธรรมดาเปี้ยเก็บ skill ไว้ buff ให้แอตตาเนี่ย ไม่ต้องลดพลังป้องกันอะไรใดๆทั้งสิ้น พี่ครับแม่มดกับชาลอตใส่ของอะไรดีครับ แม่มดใส่ HP ป้องกันความเร็วใส่ได้หมด เหมือนกันแม่ชีก็เหมือนกัน ดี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  ดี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  ตีชาลอตทำเพื่อ ติด buff แบบเบิ่มเบิ่ม ตีใส่แอตตาทีตีใส่แอตตาที ulti ใส่แอตตาที โอ้ยน่าจะ ulti ใส่แอตตาก่อนแล้วค่อยปั่น นั่นแหละ หัวโลนปั่นได้ไหม จะเพิ่งตาย ไอเวน ดูแล ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วทุกคน แรกๆไม่เผาไม่ผ่านสักพักหัวร้อนเผามันเลย <laughs> ไปเราต้องผ่านให้ได้ดิเราจะผ่านอยู่แล้วเนี่ย ตีธรรมดาไปก่อนจนกว่าแอสตาจะเลือด ทำไงให้มันไปตีแอสตาวะ แต่ยังไม่ต้องปั่นแล้วกัน ยอมแล้วด่านนี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเราต้องลองหลายๆทางลองหลายๆ way แอตตาไม่ปั่นแอตตาไม่ปั่น ไม่ปั่นไม่ปั่นไม่ปั่นตีธรรมดาไปเรื่อยๆตีแอตตากูเดี๋ยวนี้ตีแอตตากูเดี๋ยวนี้ ตีแอตตากูเดี๋ยวนี้ ตีแอตตาเดี๋ยวนี้ นี่ชาลอต buff ตอนนี้แหละ ปึ๊บเสร็จแอตตาค่อยปั่นตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวมันตีแอตตารัวๆตีแอตตาเลยตีแอตตาเดี๋ยวนี้ ตีแอตตาเดี๋ยวนี้ ตีแอตตาเดี๋ยวนี้ เนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเราได้ ulti ใส่มัน ประสานไปก่อนเพื่อลด เลือดมันลดเลือดมันเสร็จ ulti เปี้ยงเปี้ยงเสร็จได้ skill 2ขึ้นมาเปี้ยงนี่ไงได้แล้วได้แล้วจบเกม ก็แค่เนี้ยโอเคทุกคน <laughs> ได้ combo แล้ว ก็คือ ชาตีธรรมดาไปก่อน จนกว่าแอตตาจะโดนเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยไปทุกอย่าง skill นี่ไปแล้วไม่ไป4 ล้าน โอเค very good กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ